วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 11 นะคะ 11 เดือน 2 พ.ศ. 66 ค่ะ เตรียมดินค่ะ เตรียม หลุมปลูกชมพู่ทับทิม ลองปลูกไว้สักต้นสองต้นอะไรเงี้ยค่ะ ซื้อมาทดลอง ดินที่ขุด ลองไส้ไก่ใหม่ นี่ค่ะ ขุดหลุมไว้ และเนี่ยอีกต้นหนึ่ง ทับทิม ต้นทับทิม เดี๋ยวจะลองปลูกก่อน ว่าจะเป็นยังไง <laughs> ดินใหม่ด้วย <laughs> อุ้ย แม่ขุดแล้วไม่ต้องไปขุด เดี๋ยวโดน นี่ค่ะ ซื้อมาเมื่อวาน ต้นละ120ก็ไม่แพงนะ ต้นใหญ่ขนาดนี้แถมมีดอกมาด้วย <laughs> ทดลองดู เดี๋ยวจะขุดก่อน นี่พอแล้วแม่ขุดพอแล้วหลบหลบแล้วแม่จะปลูกต้นไม้ แม่จะปลูกต้นทับทิมแล้วลุก แดงน้อย มดกัดปากอะลูก มานี่เดี๋ยวแม่ออกให้เร็ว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  มา มาดูดิ อือหือ ดื้อจริงๆเลย มดแดงกัดปากลูก <laughs> เดี๋ยวจะปลูก ต้นทับทิมแป๊บหนึ่งตัวป่วน เดี๋ยวค่อยอัปเดตใหม่นะคะ ไม่เหมือนใครมึงเนี่ย แม่จะเอาฟางมาใส่ต้นชมพู่แล้วมาเล่นอย่างนี้ได้ไง ดูทำดูทำดูทำ ดูมันทำ ดูมัน ดูมัน มันคือความซนของมันละ ด่างน้อย ด่างน้อย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะตีหนูอะ เนี่ยหมาบ้านนี้จะเป็นอย่างนี้แหละ